สวัสดีจ้า ช่วงนี้นะจ้าพี่น้อง ปวดตาย้อนเฮ็ดคลิป แล้วก็ยังต้องมาปวดตาย้อนเห็ดนำจ้า ช่วงนี้เห็ดออกหลายหลายจ้า อยู่นอร์เวย์จ้า คลิปต่อเมื่อวานนี้เด้อจ้า นี่ กลับจากเที่ยวมาเด้อจ้า ลงเครื่องขับรถกลับมาทางบ้านนะจ๊ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ช่วงนี้กลุ่มเห็ดในต่างแดนเด้อจ้า มีแต่คนเก็บเห็ดงามๆ จ้า Pa ya เห็นแล้วก็มักเนาะจ้า มักเก็บก็อยากสะออนจ้า อยากเก็บนำเพิ่น ปะๆ ไปเก็บนำกันจ้า สังเกตบ่จ้า
อุ้ย
ดินแต่ละหม่อง เห็ดก็จะบ่คือกันเด้อจ้า
โอ้
บางหม่องก็สีแดง บางหม่องก็สีขาวครีมจ้า บางหม่องก็สีน้ำตาลเข้ม
โอ้ย
แต่ก็เอิ้นว่าเห็ดผึ้งหวานคือกันเบิดจ้า
ลูกขาใหญ่มาก ไม่ ป๊าดติโถ โอ้ย หักเลย น้องหักเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย หักเลย
ป่านี่เป็นขาขาว สีน้ำตาลอ่อน เห็นบ่จ้า งามจ้า เอา ปะๆ ไปเก็บนำกันจ้า
โอ้ย รอยอะไรกินไม่รู้จ้ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้ย โอ้ย น้องทากกิน น้องทากกิน โอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้ย รอยอะไรกินอะ รอยอะไรไม่กินน้องอะ เหี่ยวหมดเลย
มื้อนี้เอาพอกรุบกริบเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังว่าเก็บไว้แล้วเนี่ย เฮ็ดหยังไว้กินเด้อจ้า สวัสดีจ้า